แล้วหนึ่งในความขัดแย้งที่หลายคนกำลังรอลุ้นกันอยู่ครับคือในวันที่ 15 พฤษภาคม 68 นี้เพราะฝั่งของรัสเซียกับฝั่งของยูเครนน่าจะมีการเจรจาหารือกันได้เนื่องจากผู้นำทั้งสองประเทศจะเป็นประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียก็ดีเป็นคนยื่นเสนอวันนี้มาเองว่าอยากจะเจรจาโดยตรงกับฝั่งของยูเครน 15 พฤษภาคมนี้ที่อิสตันบูลของตุรกีแล้วฝั่งของยูเครนประธานาธิบดีเซเลนสกี้เองก็ตอบรับแล้ว แล้วก็อยากจะคุยกับปูตินด้วยคือในมุมเซเลนสกี้เนี่ยมองว่าการหารือกันไหนๆก็จะหารือกันทั้งทีแล้วเนี่ยคือไม่ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงหรอกเอาเป็นผู้นำประเทศเลยประธานาธิบดีกับประธานาธิบดีมาคุยกันซะเลยที่อิสตันบูลตุรกีซึ่งตอนนี้ประธานาธิบดีเออร์โดอันของทางตุรกีก็เตรียมความพร้อมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเชื้อเชิญให้ทั้งสองประเทศเนี่ยมาคุยหารือกันที่ตุรกีด้วยครับดังนั้นเองณเวลานี้เนี่ยก็เลยมีนักข่าวไปสอบถามทรัมป์เหมือนกันนะฮะคือในมุมของทรัมป์เนี่ยเขาก็บอกนะครับถ้าเกิดระดับผู้นำอย่างเซเลนสกี้กับปูตินไปเจอกันเนี่ยเขาเองก็อยากไปเหมือนกันนะแม้ว่าภารกิจเขาคิวงานจะแน่นเอียดเลยเนี่ยแต่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอดูให้ดีคุณผู้ชมฮะในยุคของทรัมป์อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรอะไรที่ไม่เคยคาดฝันก็เกิดขึ้นได้จริงๆแม้กระทั่งกรณีของภาษีที่ขึ้นกันแบบดุเดือดระหว่างสหรัฐกับจีนใครจะไปคาดคิดว่าพอปรับลดลงมาทีนึงลดฮวบไปเลย 115% ฮะก็มีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นก็มีโอกาสที่ความขัดแย้งนั้นจะสามารถคลี่คลายไปได้ดังนั้นโลกก็เลยฝากความหวังอีกครั้งหนึ่งดูซิว่าการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนจะเป็นเพียงการเจรจาของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทั้งสองประเทศเพื่อจะปูทางไปสู่ระดับผู้นำหรือระดับรัฐมนตรีไหมหรือจะเป็นระดับผู้นำประเทศคุยกันเลยให้มันจบๆแล้วจากนั้นจะได้เกิดข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวเกิดการบริหารจัดการพื้นที่จะเป็นยังไงต่อไปแนวทางในการฟื้นฟูพื้นที่จะเป็นยังไงต่อไปเอาเงินมาจากไหนนั่นเลยฮะคือสิ่งที่หลายคนอาจจะอยากเห็นโดยเฉพาะข้อตกลงสันติภาพในระยะยาวต่อไปนะครับรอลุ้นกันคุณผู้ชมฮะเพราะวันนี้ก็ 14 พฤษภาคม 68 แล้วนะครับจับตาดูให้ดีครับอีก 1 วันในวันพรุ่งนี้ 15 พฤษภาคม 68 จะเกิดอะไรขึ้นบ้างที่อิสตันบูลของตุรกีเขานะครับกับความคาดหวังของคนทั้งโลกที่อยากจะเห็นทางลงของความขัดแย้งครั้งนี้ซึ่งยืดเยื้อยาวนานมาประมาณ 3 ปีกับอีก 3 เดือนแล้วนะครับนับจากวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ทางรัสเซียเปิดฉากปฏิบัติการทางการทหารนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมใหญ่ๆนะฮะของความเคลื่อนไหวการเมืองระหว่างประเทศทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนครับมีผลต่อราคาสินทรัพย์ต่างๆเหมือนกันอย่างราคาทองคำเองเนี่ยตอนนี้แกว่งตัวออกข้างค่อนข้างจะชัดเจนสำหรับทองโลกนะครับแต่สำหรับทองไทยเนี่ยดันมาเจอเงินบาทที่แข็งค่ากดลงมาอีกครับวันนี้ล่าสุดก่อนเข้ารายการเมื่อสักครู่เงินบาทของเราแข็งค่าขึ้นมาอีกนิดหนึ่งมาอยู่ที่33บาท10กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐก็เลยกดราคาทองคำของไทยตอนนี้ทองแท่งเนี่ยมันม้วนตัวลงมาต่ำกว่า 51,000 แล้วนะครับราคาขายออกมาอยู่ที่ 50,900 บาทก็จับตาดูแนวรับสำคัญที่นักวิเคราะห์ทุกสำนักจะให้เอาไว้ค่อนข้างตรงกันคือประมาณ 50,000 ถ้วนแล้วแนวถัดไปประมาณ 48,000 ให้ดีๆครับขณะที่ทองคำตลาดโลกโกสปอตกรอบเหมือนเดิมครับแนวรับก็คือ 3,200 ถ้วนส่วนแนวต้านก็คือ 3,260 ถึง 3,270 เหรียญนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีรายงานข่าวเหมือนกันว่าบางกองทุนโดยเฉพาะกองทุนขนาดใหญ่ก็มีการขายทองคำออกมาบ้าง ดูได้จากอะไรดูได้จากสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมีการขึ้นมาอย่างโดดเด่นพอสมควรโดยเฉพาะหุ้นของสหรัฐอเมริกานะครับหรือแม้กระทั่งตลาดหุ้นทั่วโลกความจริงวันนี้หุ้นไทยเนี่ยเหมือนมีความพยายามที่จะพลิกกลับมายืนในแดนบวกเหมือนกันนะครับแม้จะมีแรงขายในหุ้นบางกลุ่มบางตัวออกมาแต่ก็ตัวใหญ่ๆอย่างเช่นเดลต้าเนี่ยช่วยประคับประคองตลาดหุ้นไทยเอาไว้สุดท้ายก็เลยบวกได้แต่ว่าบวกไม่ได้เยอะนะครับ2จุดดัชนีปิดไปที่ 1,200 จุดจากที่ครึ่งเช้าที่ผ่าน ม้วนตัวแล้วก็ติดลบอยู่แดงไปครึ่งวันแต่ว่าสุดท้ายก็ยังสามารถปิดในแดนบวกได้อยู่นะครับอันนี้ก็น่ารักน่าลุ้นเหมือนกันกับแนวโน้มตลาดหุ้นไทยจะเป็นยังไงบ้างเพราะยังคงได้อานิสงส์อยู่จากมาตรการของทางตลาดหลักทรัพย์นั่นก็คือการมีกองทุนไทย ESG-X นะครับซึ่งก็จะเปิดจำหน่ายไปจนสิ้นเดือนมิถุนายน 68 นี้รวมถึงพ่อแม่พี่น้องท่านไหนมีกองทุนรวมหุ้นระยะยาว LTF อยู่ก็สามารถโยกจาก LTF ของเดิมเนี่ยไปอยู่กับทางด้านไทย ESG-X ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงแบบนี้ความผันผวนเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติที่อะไรอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน